สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นพามาชมพูลวิลล่าสร้างใหม่กันอีกแล้วค่ะ วันนี้จะมารีวิวบ้านที่ตำบลแม่เหียะ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ใกล้กับพระธาตุดอยคำ ตลาดสดแม่เหียะ และพืชสวนโลกใช้เวลาเดินทางเพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้นค่ะ และการเดินทางไปสนามบินเชียงใหม่ เซ็นทรัลแอร์พอร์ต และมหาลัยเชียงใหม่ใช้เวลาประมาณเพียง 10 นาทีค่ะ หน้าบ้านหันทางทิศใต้ค่ะ และมีโรงจอดรถกว้างถึง 9 เมตรนะคะ สามารถจอดรถได้ 3 คันค่ะ ขนาดที่ดิน 165 ตารางวา และพื้นที่ใช้สอยรวม 409 ตารางเมตรนะคะ ฟังก์ชันภายในตัวบ้านประกอบด้วย 4 ห้องนอนและ 6 ห้องน้ำค่ะ รั้วหน้าบ้านนะคะก็จะมีจุดพักขยะกล่องจดหมายค่ะสำหรับประตูเข้าบ้านนะคะมี 2 ทาง ประตูเล็กสำหรับเดินเข้าบ้านและประตูรั้วโรงจอดรถนะคะ ใช้ระบบรีโมทค่ะ ส่วนด้านซ้ายมือที่เราเห็นนะคะ เป็นห้องสำหรับเก็บรองเท้าค่ะ จุดเด่นของบ้านหลังนี้นะคะ เมื่อเราเปิดประตูรั้วเข้ามานะคะ ก็จะเจอกับสระว่ายน้ำค่ะ บ้านหลังนี้ได้มีการตกแต่งจัดสวนไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นบ้านตัวอย่างค่ะ สำหรับสระว่ายน้ำเป็นระบบเกลือขนาด 4.5 คูณ 9 เมตรค่ะ บริเวณรอบสระว่ายน้ำนะคะ ได้มีการโรยหินและก็ปูพื้นทางเดินไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ภายในตัวบ้านนะคะ จะมีต้นไม้ใหญ่เป็นต้นไม้มงคลค่ะ ด้านริมสระว่ายน้ำนะคะ ข้างโรงจอดรถก็จะมีประตูสำหรับห้องน้ำค่ะ และก็ห้องเก็บของค่ะ ส่วนข้างบ้านนะคะก็ได้มีการติดตั้งระบบรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติค่ะและบ้านหลังนี้นะคะก็ได้มีการเดินระบบท่อปลวกไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ บริเวณหลังบ้านก็จะมีถังเก็บสำรองน้ำปั๊มน้ำและเครื่องกรองน้ำค่ะ ส่วนบ้านหลังนี้นะคะก็ยังมีระบบ เครื่องทำน้ำร้อนทั้งบ้านนะคะทุกก๊อกจะเป็นน้ำร้อนน้ำเย็นค่ะ นอกจากนี้บ้านทุกหลังยังใช้พลังงานไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ระบบ on-grid ของหัวเว่ยนะคะ 5 กิโลวัตต์ค่ะ และหลังคาจะเป็น PU โฟมกันความร้อนด้วยค่ะ บริเวณรอบบ้านก็ยังมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดให้ถึง 6 ตัวด้วยกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะเราจะไป present ในตัวบ้านกันต่อค่ะ ประตูตรงนี้เป็นประตูเข้าบ้านระบบดิจิตอลล็อกนะคะ อยู่ติดกับโรงจอดรถค่ะ เมื่อเราเปิดประตูเข้ามาก็จะเจอกับโซนบริเวณห้องนั่งเล่นที่สามารถมองเห็นวิวต้นไม้ใหญ่หน้าบ้านค่ะ บริเวณนี้นะคะ เพดานสูงถึง 7 เมตรนะคะ แล้วก็บ้านหลังนี้มีการก่ออิฐ 2 ชั้นสำหรับกันเสียงและกันความร้อนค่ะ และบ้านหลังนี้ได้ติดตั้งระบบอินเตอร์คอมนะคะสำหรับกริ่งหน้าบ้านนะคะ ใครมาบ้านก็จะมองเห็นหน้าค่ะ และบริเวณข้างทีวีนะคะ ก็จะมีจอควบคุมสมาร์ทโฮมสำหรับเปิดปิดไฟและแอร์ภายในตัวบ้านค่ะ ถัดจากโซนรับแขกนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนของนั่งดูทีวีนะคะ ภายในบ้าน สามารถมองเห็นวิวของสระว่ายน้ำได้ด้วยค่ะ ส่วนประตูตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นประตูสำหรับห้องนอนชั้นล่างค่ะ ประตูห้องทุกห้องนะคะ ก็จะเป็นระบบดิจิตอลล็อกค่ะ ห้องนอนทุกห้องจะมีห้องน้ำในตัวนะคะ แล้วก็ติดตั้งแอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านตัวอย่างเราได้มีการ built-in เฟอร์นิเจอร์นะคะ แล้วก็ตู้เสื้อผ้าไว้ให้ค่ะ ภายในห้องน้ำนะคะก็จะมี rain shower แยกโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้ โถสุขภัณฑ์อ่างล้างหน้านะคะ แล้วก็กระจกค่ะ ถัดมาจากบันไดนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณห้องเก็บของห้องควบคุมระบบไฟค่ะ ส่วนประตูอีกประตูหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นประตูสำหรับห้องน้ำค่ะ ห้องนี้ก็จะมีแยกส่วนโซนเปียกโซนแห้งนะคะ โถสุขภัณฑ์อ่างล้างหน้าและกระจกไว้ให้เช่นกันค่ะ ชั้นล่างของตัวบ้านจะเป็นรูปตัวยูนะคะ ถัดจากโซนนั่งดูทีวีค่ะ ขวามือของเราก็จะเป็นโซนรับประทานอาหาร และเป็นครัวสไตล์ยุโรปค่ะ ภายในบ้านนะคะก็จะติดตั้งกระจกรอบด้านนะคะ เพื่อรับแสงจากธรรมชาติ และทำให้บ้านดูโปร่งโล่งสบายสว่างนะคะ แต่ที่สำคัญกระจกบริเวณนี้ค่ะ จะเป็นกระจกที่เป็นกระจกโซลาแท็กนะคะ เป็นกระจกพิเศษที่กันความร้อนค่ะ ระหว่างโซนรับประทานอาหารและโซนดูทีวีนะคะ ก็จะเป็นครัวสไตล์ยุโรปค่ะ ตรงนี้นะคะได้มีการ built-in เคาน์เตอร์ครัวไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ซิงค์ล้างจาน2หลุมค่ะ เตาอบ เตาไฟฟ้า นอกจากนี้ติดตั้งแอร์ระบบสี่ทางไว้ให้ด้วยค่ะ ถัดจากครัวสไตล์ยุโรปก็จะมีประตูกั้นนะคะ เป็นครัวไทยค่ะ ครัวไทยมีการ built-in เคาน์เตอร์ครัวค่ะ เตาแก๊สนะคะ hood ดูดควันค่ะ ซิงค์ล้างจาน และในห้องครัวก็ยังมีเครื่องซักผ้า เครื่องอบผ้าค่ะ แล้วก็มีตู้เย็นค่ะ ส่วนประตูหลังบ้านนะคะ เปิดออกมาก็จะมีพื้นที่สีเขียวนะคะ ปลูกต้นไม้ไว้ หลังบ้านก็จะมีถังเก็บน้ำค่ะ เครื่องกรองน้ำ ปั๊มน้ำค่ะ ส่วนฝั่งนี้นะคะก็จะติดตั้งเครื่องทำน้ำร้อนแบบหม้อต้มไว้ค่ะ ต่อไปค่ะเราขึ้นไปบริเวณชั้น2ของบ้านกันนะคะ บันไดก็จะเป็นไม้แท้นะคะทำจากไม้สักค่ะ ชั้น2นะคะเป็นโซนของห้องนอนทั้งหมดค่ะ ประกอบด้วย3ห้องนอนและ3ห้องน้ำในตัวนะคะ ขึ้นมาก็จะเจอประตูซ้ายมือนะคะ เป็นระบบดิจิตอลล็อกจะเป็นห้องนอน master bedroom ค่ะ เข้ามานะคะ ภายในห้องนอนจะติดตั้งแอร์ระบบสีทางไว้ให้ค่ะ และมีอ่างอาบน้ำค่ะ นอกจากนี้ยังมีกระจกบานใหญ่นะคะสำหรับมองเห็นวิวห้องนั่งเล่นค่ะ ภายในห้องน้ำห้อง master ก็จะเป็นอ่างล้างหน้าแบบ His and Her ค่ะ ติดตั้งโถสุขภัณฑ์ไว้ให้นะคะ ช่องแสง แยกโซนเปียกโซนแห้งนะคะ แล้วก็มี rain shower ค่ะ และส่วนผนังภายในนะคะ เราได้มีการติดวอลเปเปอร์ให้ทั้งบ้านเลยค่ะ ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นอีก2ห้องนอนค่ะ ห้องนอนตรงนี้ค่ะ ก็จะมองเห็นวิวของสระว่ายน้ำข้างบ้านค่ะ ภายในห้องนอนค่ะ ติดม่าน2ชั้นไว้ให้นะคะ แล้วก็ติดแอร์ไว้ให้1เครื่องค่ะ built-in นะคะ ตู้เสื้อผ้าไว้ให้นะคะ และมีห้องน้ำในตัว ภายในห้องน้ำได้มีการติดตั้งโถสุขภัณฑ์ อ่างล้างหน้ากระจกบานใหญ่ rain shower นะคะ แล้วก็มีแยกกั้นโซนเปียกโซนแห้งค่ะ ออกมานะคะก็จะมีประตูที่ติดกันนะคะ ประตูฝั่งนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนค่ะ ประตูห้องเป็นระบบดิจิตอลล็อกนะคะ เข้ามาก็จะเจอกับเตียงนอน แล้วก็มีแอร์ติดตั้งไว้ให้1เครื่องค่ะ นอกจากนี้นะคะได้ติดผ้าม่านและ built-in ตู้เสื้อผ้าไว้ให้ด้วยค่ะ ภายในห้องก็จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ ห้องน้ำก็จะมีการติดตั้งโถสุขภัณฑ์ อ่างล้างหน้ากระจกบานใหญ่ แล้วก็แยกกั้นโซนเปียกโซนแห้งค่ะ rain shower ค่ะ บริเวณโถงทางเดินนะคะ ก็ได้มีการติดตั้ง chandelier ไว้ให้นะคะ แล้วก็มีม่านค่ะกันแสง สำหรับวันนี้นะคะได้จบการรีวิวของบ้านตัวอย่างหลังนี้แล้วค่ะ จุดเด่นของบ้านก็จะเป็น location และก็วัสดุที่สร้างนะคะ location ดีมากๆนะคะ อยู่ใกล้ตลาดสดแม่เหียะเพียง 1.5 กิโลเมตรค่ะ เข้าออกได้หลากหลายเส้นทาง เดินทางสะดวกค่ะไปสนามบินใช้เวลาประมาณเพียง 10 นาทีเท่านั้นนะคะ แล้วก็หากท่านผู้ชมสนใจจะนัดชมบ้านนะคะ ก็สามารถโทรหรือติดต่อตามเบอร์ที่เบนโชว์ได้นะคะ เบอร์ของเบนสามารถ add ไลน์ได้ด้วยค่ะ สุดท้ายแล้วฝากกดติดตามช่อง YouTube ของเบนด้วยนะคะ เป็น Real Estate CM ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ